สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะค่ะสุขุสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพไว้ยายเทพตาเทพ channel นะคะ วันนี้ยายเทพก็จะมีงานนะคะ วันนี้ก็จะมีงาน เสริมกระดุมเนาะค่ะติดกระดุมให้ ลูกค้าเนาะลูกค้าส่งผ้ามา ซักรีดเนาะค่ะแต่ว่าเราเห็นแล้วว่ากระดุม สีได้ก็เขาใช้สีดำเสริมเนาะค่ะยายเทพก็เห็นแล้วก็ เขาไม่สบายตาเนาะก็เลย เอามาทำให้ใหม่เนาะค่ะทำให้ใหม่แล้วก็เสริมเม็ดอื่นๆที่มัน จะหลุดเนาะ ก็มีหลายเม็ดอยู่เนาะค่ะทั้งหมดสี่ตัวเนาะค่ะทั้งหมดสี่ตัว ลูกค้าขาประจำเนาะค่ะ เนี่ยได้เขาก็จะลุยออกมาแบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้เราก็ เอ่อทำเสริมให้เข้าไปเนาะค่ะเพราะว่า เขาส่งเราประจำเนาะ ส่งเราประจำอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาขาจรเราค่อยคิดตังค์เนาะแต่อันนี้เทพเสริมให้เฉยๆเนาะเสริมให้ ไปเพราะว่ายังไงเขาก็มาส่งเราประจำอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ถ้าเป็นขาจรมาก็ ก็คิดเนาะ <laughs> แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่ว่าจะมาแบบไหนเนาะค่ะ ก็จะมีทั้งกระดุม ได้สี ไม่เหมือนแล้วก็ กระดุมที่หลุดลุ่ยเนาะค่ะก็จะเสริมให้หมดเนาะค่ะเสริมให้หมดเลย <coughs> นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ลูกค้า ชอบ ในการบริการของเราเนาะค่ะเราก็จะใช้ด้ายสีขาวเนาะ ด้ายสีขาวเพราะว่าเสื้อสีขาวเนาะค่ะ สีขาวหรือสีครีมใช้กันได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในในเรทเดียวกันเนาะค่ะอยู่ใน โทนเดียวกัน แล้วก็ร้อยด้ายคู่นะคะ ถ้าขยันหน่อยก็ร้อยสี่เส้นก็ได้จะได้จะได้ไวเนาะสอดครั้งสองครั้งก็ได้และต่อเม็ดนะคะ แต่ว่ายายเทพก็จะร้อยแค่คู่นึงค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์ของเราในการตัดออกนะคะตัดกระดุมเม็ดแรกที่สีดำนั่นนะออกนะคะที่เป็นด้ายสีดำ <coughs> เสร็จแล้วทีนี้เราก็ผูกปมให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ในการใช้งาน <coughs> เดี๋ยวเราค่อยไปเสริมเนาะค่ะ เม็ดไหนที่มันจะหลุดจะขาดออกมาเนาะค่ะ เม็ดด้ายสีดำเราก็ตัดออกไปเลยเนาะจ้ะ บางครั้งเราเห็นแล้วเราก็ เออ ทนไม่ได้เนาะ ทนไม่ได้เราก็ต้องทำ เขาไม่ได้บอกหรอกค่ะ แต่ว่า <laughs> เรา เราอยากทำให้เนาะ เราอยากทำให้ ค่ะ พอน้องเขามารับเขาก็ถามอยู่เนาะว่าคิดสตังค์ไหม ว่าซั่นว่าก็บอกว่าไม่เป็นไรเนาะค่ะ นิดๆหน่อยๆ เสริมให้เนาะ ค่ะ เราก็ตัดด้ายดำออกก่อนเนาะค่ะ เอาด้ายดำออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาเสริมใหม่เนาะค่ะบัดนี้ ถ้าเราเอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บางคนถามว่าทำไมไม่ทำไปแกะไปเนาะ แต่ว่า ยายเทพชอบทำไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าให้ จะได้ถ้าจับเข็มก็คือจับเข็มทีเดียวเลยเนาะค่ะ บางคนเขาบอกกลัวกระดุมหาย อ๋อ เราก็วางให้เป็นที่เนาะ วางให้เป็นที่มันจะหายไปไหนเนาะค่ะ มันก็จะได้ทำทีเดียว ตอนเลาะก็คือเลาะนะคะ พอเลาะเสร็จเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ ค่ะ ก็เป็นงานในร้านเนาะค่ะ เล็กๆน้อยๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ค่ะ เราก็ทิ่มจากข้างล่างเนาะค่ะ ขึ้นไปปุ่มก็จะได้อยู่ข้างล่าง หลายๆคนก็คงจะทำเป็นแหละเนาะจ้ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่ายายเทพก็ อ่า หาคลิปลงเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ ก็แก๊กๆ พอได้มีคลิปลงน้ำหมูเพิ่นเนาะจ้ะ นะคะ พอเราผูกปุ่มไว้แล้วมันก็จะไม่หลุด ก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ เราก็เอากระดุมมา กระดุมก็จะเป็นแบบสี่รูเนาะค่ะ กระดุมก็จะมีสองรู มีสี่รูเนาะ เราก็สอดไปตามนี้เลยค่ะ สอดขึ้นสอดลงนะคะ ตามนี้แหละ บางคนก็อยากทำเองแต่ทำไม่เป็นปะนะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สอดขึ้นสอดลงก็ให้หนาพอสมควรเนาะค่ะ พอที่จะมองว่าเขาแข็งแรงเนาะค่ะ แข็งแรงทนทานได้ เราก็ค่อยตัด ค่อยผูกปมได้เนาะค่ะ ผูกปมได้แล้วค่อยตัดได้ แล้วก็ไปทำเม็ดอื่นต่อไปเนาะค่ะ บางคนก็ มาซื้อด้ายกับเข็มกับยายเทพไปเนาะจะไปทำเองว่าซั่นว่า บางครั้งก็ ก็ทำไม่ไม่ไม่ผ่านเนาะไม่รอดว่าซั่นก็เอากลับมาให้ยายเทพทำอยู่ดี <laughs> ก็ ก็ยินดีบริการเนาะค่ะยินดีบริการ มาแบบไหนก็รับหมดนั่นแหละเนาะค่ะ งานคือเงินเงินคืองาน มีงานดีกว่าไม่มีเนาะจ้ะ จะงานยากงานง่ายงาน อะไรสารพัดงานรับหมดเนาะ แต่ก่อนก็จะเลือกนะคะเลือกเพราะว่า ทำไมถึงเลือกไม่ใช่ว่าเลือกหรอกเพราะว่าเราไม่มีเวลา ช่วงแรกๆเลยเนาะค่ะงานตัดเยอะเนาะค่ะงานตัดเยอะแต่มาตอนหลังก็ ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะ แต่ก็มีทำนะคะแต่ก็มีทำ เพื่อความไม่ประมาทเราก็รับไว้ก่อนเลย แต่ถ้าอันไหนสุดวิสัยจริงๆคือแบบมันมันไม่ได้เราก็ปฏิเสธไปเนาะ แต่ถ้ามันพอได้พอทำเราก็ทำเนาะค่ะ มี อ่า เอฟ ซี เนาะค่ะถามเข้ามาว่าคลิปก่อนเนาะค่ะว่า เป็นช่างมือใหม่เนาะค่ะรับอ่า อยากทราบว่าจะรับราคายังไงว่าซั่นว่า ยายเทพก็เลย <coughs> ตอบไปว่ารับไปตามเนื้อของงานเนาะค่ะ ถ้างานง่ายเราก็ก็คิดน้อยแต่ถ้างานยากเราก็คิดเพิ่มนะคะ เราก็ว่าไปตาม ความยากง่ายของงานของเราเนาะค่ะก็ ผมเป็น เอฟ อะไรนะเป็นช่างมือใหม่สันมา อยากจะรับงานแต่ไม่รู้ราคาว่าอย่างนี้ ค่ะ เราก็บางอย่างเราก็ดูด้วยสายตาไม่รู้เนาะค่ะว่ามันจะยากจะง่ายบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราเห็นเนาะ เราก็จะขอดูงานก่อนแล้วก็ทำก่อนเนาะค่ะตอนแรกขอดูงาน พอเห็นงานแล้วเรา เราคิดราคาไปบางครั้ง งานกลับยากอย่างเงี้ย เราก็ จะคิดเพิ่มเราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบเนาะค่ะ แต่ถ้า เราบอกราคาไปแล้วแต่งานมันง่ายกว่าที่คิดอย่างเงี้ยเราก็ สามารถ ลดหย่อนลงมาได้เนาะยายเทพจะ ใช้วิธีนี้เนาะค่ะ ตอนเรามองเรามองว่าเออ เราก็คิดแบบประมาณกลางๆไว้เนาะค่ะคิดแบบประมาณกลางๆไว้แต่พอไปทำเข้าจริงๆ เออมันกลับทำง่ายอย่างเงี้ย เทพก็จะ อ่าไม่ได้คิดเต็มนั้นเนาะก็จะมีลดลงมาบ้างเนาะค่ะแต่ถ้าถ้ามันยาก กว่าเรามองเห็นเนาะ ยากกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเราก็ บวกเพิ่มแต่เราก็จะอธิบายหรือว่าชี้แจงให้ลูกค้าเข้าใจเนาะแต่เขาก็โอเคเนาะ เขาเข้าใจว่ามันทำยากเขาก็จะไอ้นี่ให้เราเองเนาะค่ะเขาก็จะบวกให้เราเอง ค่ะเราก็กลึงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ ผูกปมแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เสียงก็จะแหบๆแห้งๆหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็เสร็จแล้วหนึ่งเม็ดหรือว่าหลายเม็ดก็ว่ากันไปเนาะค่ะถ้าทำเร็วก็จะเสร็จไว <laughs> ยายเทพถ่ายคลิปด้วยก็จะช้าหน่อย <coughs> ก็จะช้าไปหน่อยเนาะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำเม็ดต่อไปเลยนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเนาะจ๊ะ ช่วงนี้ก็มีงานอะไรก็รับไปเนาะแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยก็จะช้าหน่อยเนาะถ้าปกติก็ ทำแป๊บเดียวนะคะทำแป๊บเดียวแต่ <laughs> อันนี้ก็มาทุลักทุเลกับการตั้งกล้องเนาะค่ะ <laughs> ก็จะช้าหน่อยเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดยายเทพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะคะ บางทีบางครั้งภาพอาจจะ เลือนหายหรือว่า อะไรไปจากจออะไรอย่างนี้เนาะค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะถ้าจะไม่ ข้ามหนังขายยาเนาะ <laughs> หนังขายยาของยายเทพหรือว่าใครๆก็เหมือนกันเนาะค่ะไปชมคลิปเพื่อนก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยการไม่ข้ามเนาะค่ะไม่ข้ามก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เนาะค่ะทุกกำลังใจก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนนะคะ ทำไปจนกว่าจะเสร็จนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะจากเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายเทพเสมอนะคะดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ผูกปมด้านล่างเลยนะคะ สักสองสามทีนะคะ แล้วก็ซ่อนปมด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดด้าย ทำไมต้องซ่อนนะคะ หลายคนสงสัย ผูกแล้วก็ตัดเลยไม่ได้หรอ ก็ได้เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ถ้าเราซ่อนนะ มันจะช่วยทำให้ เวลาเราใช้งานไปหรือซัก ซักก็ต้องซักด้วยเครื่องเนาะ สมัยนี้ก็น้อยคนที่จะมานั่งซักมือเนาะ จากก็เครื่องปั่นบางทีมันจะทำให้ปมด้ายนะคลายออกมาแล้วมันก็จะหลุดเนาะค่ะ จะหลุดง่ายเนาะ เราก็ซ่อนปมด้ายค่ะ มันก็จะช่วยทำให้พยุงอายุการใช้งานได้อีกต่อไปเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เป็นงานง่ายๆค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ เนี่ย อย่างเม็ดนี้ก็เสริมได้เนาะค่ะ เสริมต่อไปเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับกำลังใจดีๆ จากทุกคนเลยเนาะค่ะ ยายเทพก็ส่งกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆเราทุกคนเลยนะคะชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ